คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับมา ก็ มาอยู่อัปแปะนะครับเหลือเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาเล่นในช่วงของ bonus time นะครับ เป็นรอบ เย็นนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ 5:30 จนถึง 6:30 นั่นเองนะครับ ก็มีเกมนะครับ มาจ้อง1 2เลยนะครับอาแปะเราก็มีนะครับ แล้วก็ วัวกระโดดนั่นเองนะครับ PG นะ ส่วน PP ก็มี สวิตนะครับโอลิมปัสนะครับเซเว่นวายโบเตอร์นะครับ แล้วก็แพนด้านั่นเองนะครับ กลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับ กลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคเทคนิคกันนะครับ เข้ากลุ่ม bonus time นะครับ ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ ไปเราก่อนความเริ่มเกมนะครับ ก็ใช้การกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับ มารอบเย็นนะครับ bonus time รอบเย็นของเรา จะไปสักเท่าไหร่ดีนะครับ ผมมีทุนที่ 3,000 นะครับ ขอเริ่มเป็นกันที่ 50 กันไปเลยนะครับ ส่วนวันนี้ช่วงเช้าไม่ว่างครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ว่างสิครับ เมื่อคืนผมดูบอลดึกเกินนะ <laughs> เลยตื่นสายนะครับ ไม่ได้เล่นเลย ครับเมื่อเช้า ตื่นก็เที่ยงแล้วครับ ดูบอลเมื่อคืนครับยูฟ่าหลายคู่มากเลย อ่ะ มาดูกันครับ เดี๋ยว ขอปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับ ผมซื้อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอปั่นไปก่อนนะ เผื่อว่ามันจะเข้า ฟรีสปินหรือว่าเข้า scatter ให้เรานะ แต่ก็อย่างว่าครับช่วงนี้มัน โอ้ยากยากครับทุกคน กดเทอร์โบสักนิดแล้วกัน อุ้ยแปะนอน ไป ไอ้ scatter เอแถวแรกหน่อย เอแถวแรกไม่มาวะ อ่ะ ผมขอซื้อดีกว่านะทุกคน 2,500 สุดท้ายแหละ <laughs> อ่ะซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะครับพอแล้ววัดใจครับ แต่ใช่ทุกคนรู้สึกไหมว่าช่วงนี้มันเขาเรียกว่า แปะมันแข็งอ่ะมันกักมันไม่ค่อยจ่ายอ่ะทุกคนมันไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกเลยช่วงนี้นะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม วันหนึ่งได้เล่นรอบสองรอบครับเมื่อก่อนโหเล่น 3-4-5 รอบต่อวัน มาครับ ผมขอ12คูณ16ก็แล้วกันนะครับ หากว่าได้ผมจะเริ่มเลยนะครับไปครับด้านบนได้12มาแล้ว จัดด้านล่างกันต่อนะครับ14ตามมา16ค่อยๆตามมานะจ๊ะ ไปครับทุกคนผมเริ่มเลยนะครับ12คูณ16นะครับกับแบต50 บาทนั่นเองครับ เอาไงก็ได้ครับต้องได้ทุนคืนก่อนนะครับ 2,500 โอ้ย scatter 3ตัวว่ะ ไปครับ A ต่อด้วย J ไป ประทัดเอ้ยชิงฉับชิงไหลไปครับต่อด้วย Q ไว้สิครับ ตึง มา 1,400 แล้วทุกคน 1,400 แล้วนะไปกันต่อครับไปกันต่อ ปลาทองมาครับ400โอ้โห ว้าว480ไปต่อด้วยเจสิครับ ไหลมาเทมา scatter ว่าไง ฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรีเปล่าไม่เข้านะครับมีลุ้นอยู่นะทุกคน ฟรีในฟรีไม่ให้เข้าวะ ไป 1,040 อีกแล้วครับทุกคน มาครับมาลุ้นกันต่อครับทุกคนอีก 7-6 รอบนะครับ โอ้ย 1,900 ต่อด้วย เก ไหลไปครับ800ไป ไหลไม่ไหลนะโอ้โห ได้กำไรครับทุกคนรอบนี้ได้กำไรนะครับ เฮ้ย โอ้ยเงียบว่ะเงียบแล้วเงียบแล้ว เอาแปะ แปะสุดท้ายครับทุกคน โอ้ เอ้ยจบนะครับ ได้มา 5,880 นะครับ ก็ถือว่าได้กำไรนะครับประมาณ 2,500 ไป อีกสักรอบนะครับเอากำไรมาซื้อนะครับโอ้โหมีกระตุกว่ะ มันมีกระตุกนะ เฮ้ยลางไม่ค่อยดีเลยเว้ย <laughs> ลางไม่ค่อยดีแหละทุกคนมีกระตุกแบบเนี้ย ขอเหมือนเดิมด้วยกันนะครับ12คูณ16นะครับ จัดไปด้านล่างก่อน2รอบนะครับ2แล้วก็ด้านบนอีก2นะครับแล้วมาด้านล่างอีก2นะครับ ก็จะได้12คูณ16นั่นเองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ต้องการเข้ากลุ่มบนไทม์นะครับลิงก์เล็กใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะ แล้วก็ฝากช่องไรอันคิงวี2ด้วยจ้า มาครับได้มาแล้วครับ12 16ไป320ไปก่อน มาไหมเอ่ยมาครับ ประทัดมา โอ้ยไม่ไหลวะ โอ้ยว้าวไป ว้าวไปอีก เคมา โอ้ยไหลหน่อยดีไม่ไหลเลย เฮ้ย เฮ้ยประทัดมาครับ โอ้อีก3รอบครับทุกคนเฮ้ยยังไม่ได้ทุนคืนเลยอ่ะ ขอทุนคืนหน่อยได้ไหมแบบ แต่ไม่มาว่ะสุดท้ายแล้ว โอ้ยทุกคน โอ้ยขาดทุนว่ะขาดทุนไป500อ่ะ ได้มา2,080อย่างที่บอกไปครับเมื่อกี้ตอนนี้กดซื้อรอบ2นะมันมีกระตุกทุกคน <laughs> เออว่ะอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็ถือว่ารอบแรกได้กำไรมานะ ก็ได้อยู่นะครับผมพาทุนมาที่ 3,000 นะ พาทุนมาที่ 3,000 ได้มาทั้งหมด 5,400 กำไรอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับได้ไม่เยอะทุกคนโอ้ยได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับอาแปะช่วงนี้มันแข็งนะครับไม่รู้มันไม่ค่อยจ่ายนะครับ PG นะไม่ใช่อาแปะหรอก PG อ่ะ ที่ผมไปดูมานะครับก็แข็งมันไม่ค่อยจ่ายให้นะครับนะก็อ่ะ นะครับ คลิปนี้นะครับ Bonus Time รอบเย็นของเรานะครับก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับขอย้ำเลยนะครับเข้ากลุ่ม Bonus Time นะลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ นะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอ Bonus Time รอบต่อไปนะรอคลิปต่อไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ